จากการสำรวจจำนวนประชากรในกรุงเทพมหานครพบว่าเมืองหลวงแห่งนี้แออัดไปด้วยประชากรที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีและการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรนี้ก็ได้ส่งผลกระทบมากมายทั้งในด้านของการจราจรที่ติดขัด และมลภาวะที่เป็นพิษ ซึ่งส่งผลทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม การรวมกลุ่มอยู่อาศัยของชุมชนต่างๆในแต่ละพื้นที่ของเมืองล้วนเป็นสาเหตุและที่มาของขยะ และความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย และนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ส่งผลเสียให้กับกรุงเทพมหานคร และด้วยเหตุนี้เองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านต่างๆจึงต้องผนึกกำลังในการตรวจตราดูแลความเรียบร้อยของเมืองควบคู่ไปกับดูแลภูมิทัศน์ และอีกหนึ่งภารกิจที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือการประสานความเข้าใจอันจะก่อให้เกิดผลในทางปฏิบัติงานระหว่างเจ้าหน้าที่เทศกิจ ผู้ทำหน้าที่ปฏิบัติงานและประชาชนทั่วไป
ครับโครงการเทศกิจทิ้งจับปรับนะครับเป็นโครงการของ กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นนโยบายของท่านรองธีรชนนะครับ ซึ่งท่านได้ คิดโครงการนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่า จากสภาพปัจจุบันในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะบริเวณรอบสนามหลวง หรือพื้นที่ทั่วๆไปบริเวณใกล้เคียงครับ เกิดมีความสกปรกรกรุงรัง ซึ่ง ติดกับพระราชวัง ซึ่งดูแล้วไม่เจริญหูเจริญตา ท่านเลยได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการเศรษฐกิจทิ้งจับปรับนะครับ ก็มีการขยายไปกับ เขตต่างๆนะครับ 50 สำนักงานเขต ซึ่งให้แต่ละเขตดำเนินการตั้งจุดจับปรับนะครับ ของแต่ละเขตอย่างน้อยเขตละ 1 จุด ผมในนามของตัวแทนของสำนักเทศกิจนะครับ ก็ขอฝากประชาชนนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ได้จัดถังรองรับขยะไว้ในที่ต่างๆ ไว้ท่านเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นเวลาท่านจะทิ้งขยะนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ โปรดนำขยะไปทิ้งไว้ในถังนะครับ ครับการทิ้งขยะนอกที่ฐานะที่ทางกรุงเทพกำหนดไว้นอกถังขยะนะครับ จะมีความผิดตามพรบรักษาความสะอาดพ.ศ. 2535 มาตรา 32 นะครับ มีความผิดปรับไม่เกิน 2,000 บาท เพราะนั้นผมขอวิงวอนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งอาศัยอยู่ใน กรุงเทพมหานครนะครับก็ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อความระเบียบเรียบร้อยความสวยงามความเป็นหน้าเป็นตาของ กรุงเทพมหานครของเราก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่ สำนักงานเขตบางกอกน้อยกำหนดให้เป็นจุดจับปรับของผู้ทิ้งขยะในที่สาธารณะ คือบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่มีประชาชนพลุกพล่านนะครับ แล้วโดยก็จะมีทั้งผู้ที่มา รับการรักษาพยาบาลณบริเวณโรงพยาบาลศิริราชโดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนจากต่างจังหวัด ซึ่งเขาจะไม่ค่อยทราบข่าวสารในกรุงเทพก็จะมีบ้างนะครับบางทีก็ ทิ้งก้นบุหรี่นะครับลงบนถนนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีนะครับ แต่ว่าเราก็ได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยการมีการแจก แผ่นปิวนะครับ แผ่นพับ ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ให้รับทราบถึงว่าการทิ้งขยะในที่สาธารณะนั้นเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ อันนี้เราก็ได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวไปแล้ว นอกจากนั้นเราก็ยังมีรถนะครับ ซึ่ง รถสายตรวจของเรานั้นมีเครื่องขยายเสียงนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการรณรงค์ทุกเดือนมีการประชาสัมพันธ์นะครับตามเสียงจากรถแต่ว่าก็ไม่สามารถเปิดดังได้มากนัก เนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณโรงพยาบาล นะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะ เปิดดังได้ หรือว่าพูดดังมากนักได้ แต่ว่าเราก็ทำการรณรงค์เป็นประจำทุกเดือน นะครับ ก็ ปัญหาดังกล่าวก็ลดน้อยลง ซึ่งเดี๋ยวนี้หลังจากที่เราได้ทำมาเป็นเวลา เป็นประมาณ1 ปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงแรกๆจะมีผู้ที่กระทำผิดเยอะ แต่ช่วงหลังนี้ จะพบว่าลดน้อยลงเป็นจำนวนมาก บางเดือนก็จะไม่พบผู้กระทำผิดเลย ทางสำนักงานเขตบางกอกน้อยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่สัญจรในที่สาธารณะต่างๆนะครับ จะพึงตระหนักว่าที่สาธารณะก็เปรียบเสมือนกับบ้านของตัวเอง เรารักบ้านของเรายังไงอยากให้บ้านเราสะอาด ที่สาธารณะก็เป็นที่ที่เราใช้ร่วมกันก็ควรที่จะสะอาดด้วย ดังนั้นนะครับ ขยะในมือท่านทิ้งลงถังเถอะครับ
เป็นกลุ่มกำลังที่จะขับเคลื่อนให้บ้านเมืองพัฒนาไปข้างหน้า และการประสานความเข้าใจเพื่อก่อให้เกิดจิตสำนึกที่ดีในการที่จะดูแลรักษาและตระหนักถึงปัญหาของสิ่งแวดล้อมและมลภาวะที่เกิดขึ้นต่อที่อยู่อาศัยนั้น ล้วนเป็นหน้าที่หลักสำคัญในฐานะผู้ดูแลเมืองพึงปฏิบัติ และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนร่วมมือกันดูแลรักษาความสะอาดช่วยกันดูแลบ้านเมืองให้น่าอยู่ ตามมาตรการการดูแลบ้านเมือง